แต่เหมือนเขาเล่าถึงเขาเลยว่ะ
ฉันอยากเป็นเด็กที่ไม่ใช่ VANNDA
อุ้ย
ฉันไม่อยากฝืนตัวเองมากไปกว่านี้อีกแล้วเนาะได้โปรด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา เราก็จะกลับมาเสพผลงานของหนุ่ม
กัมพูชาของเรานั่นก็คือ
เออ
วันดา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ พลาดไม่ได้จากการที่เราแบบว่าดู How It Taste เนาะครั้งที่แล้วก็คือแบบรู้สึกแบบโอ้ยอยากฟังเพลงของ VANNDA อีกอะไรอย่างเงี้ย
มังปวดใจมาก
เขาปล่อยมาเยอะเลยอะอัลบั้มเนี้ยมีรู้สึกว่ามีทั้งหมด16เพลงอะโอ้ทำเยอะมากเพราะ
โอ้
ไม่
ปกติมันจะแบบประมาณ
จุกๆไปเลย
MV หมดเลยปะน่ะ
12เนาะ
ปล่อยถี่มาก
ยัง
ซึ่งวันนี้เราก็มาดู MV ของเพลงที่ชื่อว่า Day Dreamer
เออ
Dream
นะหนึ่งสอง
บารมี
พี่เปิดลีลิกด้วยนะมึงเลือกภาษาไทยได้ไหม
สาม อ๋อมีภาษาอังกฤษกับเขมร
เนาะ เอาเขมรสิ
เอาคอมเมนต์
<laughs> รออะไรเอาเขมร เออ
พร้อมหลายพร้อมเอ้ยสวัสดีค่ะ
อุ๊ย อุ๊ย Time to Rise
Time to Rise
Time to rise
40 GB
ลาซี่อุ้ย
หนาวเนี่ยเห็นไหมใส่ กันหนาว อ๋อหรือกันฝนเปล่า
แต่ข้างในนี่คือ
แนว
มันกันฝน
อุ้ยชอบ
โอ้
อุ๊ย
รอยสัก
เออ
นาฬิกาสวยมาก
เป็นพระอาทิตย์ด้วยนะแล้วก็เข้ากับ
อุ้ยถอยหลังเหรอ
ใช่ใช่
นาฬิกาถอยหลังป่ะเมื่อกี้
เออ จริงโอ้ก็อดีตเขาเหรอ
2022
สิ่งที่เขาเคยฝันมาในอดีตอย่างนี้ป่ะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
เอ๊ะเขาถือกล้องฟิล์มกันหมดเลยป่ะเมื่อกี้นะ
ใช่ใช่ตอนเขายังเด็กเปล่า
ใช่ หรือว่าไทยอินวะ
เอ้ยอันนี้มันกล้อง
นี่ไง
โปรดัก โพลารอยด์
ใช่กล้องฟิล์ม
เอาเหรอ
ฟิล์มที่ถ่ายแล้วทิ้งเลยอ่ะ
อุ๊ย
ถ่ายแล้วทิ้งอ่ะ
កាលពី ព្រេងនាយមានក្មេងម្នាក់ រត់លេង នៅតាមផ្លូវចូលចិត្ត
ที่
เนี่ยเขาบอกว่าแบบสมัยก่อน long ago
ចម្រៀង ចូលចិត្ត ទឹកភ្លៀងដូច ជា ក្មេង ទូទៅ ចូលចិត្ត ជិះកង់ ចូលចិត្ត ជីវិតដែល មិនរំខាន ម៉ែឪ ចូលចិត្តតែឯងចូលចិត្តគិត
แก ของฉันมันขึ้นเป็นภาษาเขมรอะ ลีลิกอะ
อ้าว
ច្រើនមាត់
มึงเรียก
มึง
នៅក្នុង ធុង
ร้องไง
request ไม่ใช่เหรอ
លេង ទៅ កាលនៅពីតូចដឹងតែលើកដៃសុំលុយ ម៉ែឪ ចាយរត់លេងប្រឡែង មិនអស់ ភ័យខ្លាចម៉ែវាយឲ្យញ៉ាំបាយចេះកិច្ច
กูไม่รู้เลยนะ แปลให้ฟังหน่อย
ไม่ขึ้นจะไม่ขึ้น
សាលា ដោយសារ ត្រីក្រឹម គិតគិត
อุ้ยเล่นว่าว
อุ้ยมีเลี้ยงปลา
ទៅក៏ សប្បាយ
โอ้
กัดด้วยอ่ะ
បើយកមកប្រៀបធៀប នឹង ពេលនេះ ខ្ញុំចង់ ក្មេងវិញហើយ
ฉันก็เลี้ยงปลากัดตอนเด็กๆเฮ้ยมันเป็นอดีต
ចង់ មានក្តី
เป็นการแบบ
ของเขานะเนี่ย
សម្រេច មួយដែលស័ក្តិសមសម្រាប់ខ្លួនឯង
ย้อน
เหมือนกับย้อนความฝันสิ่งที่เขาอยากทำในตอนเด็กๆปะ
ចង់ មានដៃគូ ជីវិត ពិតប្រាកដ មួយឲ្យ ខ្លួនឯង ចង់មាន គ្រួសារដ៏
เออ
เออเออใช่
ធំ មួយ
นี่ไงเลี้ยงปลา
ใช่
มึง
ចង់បញ្ចេញ
คาร์ฟ
จริงเลย
ខ្សែសំឡេងចង់បើកបេះដូង ឲ្យទូលាយ ទទួលស្គាល់ខ្លួនឯង
กูก็เลี้ยง ทำไมเหมือนกูเลยเนี่ย
<laughs> ทำทุกอย่าง
តើគួរស្ដាប់មួយណា ខួរក្បាលឬក៏បេះដូង
เฮ้ย
มี
เฮ้ย
កំពុងតែ ជួសជុល
อังกฤษด้วยนะ
เออเออ 4 บวก
នេះ មិនមែន ជាលើកដំបូង
2 เป็น 6
ត្រូវបានគេ បំពុល
เรียนคณิตศาสตร์
เลขเลข
ដោយ កណ្ដុរធ្លាក់ក្នុងអណ្ដូងវិលវល់ ដោយកំពុង អ្នកចាក់ ទឹកដូងខ្ញុំឃើញអ្ន កខ្លះសប្បាយតាំងក្មេង រហូត ឥឡូវប៉ាខ្ញុំប្រាប់ថា
มหาลัยแล้วมหาลัยแล้ว หรือเปล่า
นี่มันเป็นรูปเพื่อนเขาปะเนี่ย
តានោះ សប្បាយ រហូតដល់ សក់ស្កូវខ្ញុំងាក មកសួរ ខ្លួនឯងថាគួរ សប្បាយ យ៉ាងណាទៅ
รูปเพื่อนหรือว่ารูปอะไร ใครเปล่
ធ្វើ យ៉ាងណា ទៅ
อันแน่
า
ไม่ก็รู้
อันแน่
តែគួរ ធ្វើយ៉ាងម៉េច ទៅ
คนอื่นมาไง
แซวด้วยนะ
ក្មេងធ្លាប់លេងខ្លែងទើបយល់ អត្ថន័យថា ដាច់ខ្សែ
เฮ้ยอนิเมะน่ารักเนาะที่เป็นแบบ
ក្មេងធ្លាប់លេងសី ទើបយល់ អត្ថន័យ រសជាតិ ស្នេហ៍
ยิบยิบยิบ เล่นว่าวก็คือเล่นกูก็เล่น
อุ้ยเล่นว่าวเล่นว่าว
ក្មេង ធ្លាប់លេងដីទើបយល់ អត្ថន័យជា
จริง
ก็คือบ้าน VANNDA อยู่ใกล้บ้านกูไหมเนี่ย
អ្នកស្រែ ក្មេង ធ្លាប់ក្រក្រៃទើបយល់ អត្ថន័យ ឥឡូវ ធំ
กูว่าน่าจะใกล้กันนะทำไมเหมือนกันเลยทำเหมือนกันเลย
ដឹងក្តី ក៏រឹតតែច្រើនស្មាន តា ជាធំដឹងក្តីបាន
หลังคาบ้านมึงปะเนี่ย
จริง
រីកចម្រើនប៉ុន្តែស្មារតីលែងមាន កំណើន
นี่ไงกินดอกเข็มด้วยนะ
อ่
សល់តែ ខ្យ
กูน่ะ
า
ល់ពិបាក នឹងដកដង្ហើម
จริง
VANNDA
ខ្ញុំធ្លាប់មានក្តី សម័យ ជាច្រើន តាំងពី កុមារ
หรือว่าบ้าน VANNDA อยู่ใกล้บ้านฉันวะ บ้านข้างๆอ่ะ
ចង់ហែល នៅក្នុងទឹកអាងដែលពោពេញទៅដោយដុល្លារចង់ក្លាយទៅជាចៅក្រមម្នាក់សុក្រិតមិនមុសាចង់ក្លាយជាក្មេងប្រុសម្នាក់ ដែល មិនមែនជា VANNDA
มุสาโกหกใช่ไหมมุสาว่าโกหกปะเมื่อกี้มีคำว่าโกหกปะ ลายอ่ะ
ไม่ ไม่ทันอ่านเอาจริง
มีไหม
ไม่ได้อ่าน ไม่ได้อ่านนางไม่ได้อ่าน
ชอบเนาะมีความแบบ
ใช
ย้อน่วัย
แล้วคือทุก
memorable
แล้วคือ
ก็เตียงก็เหมือนของเราเลยอะ
รูป ทุกรูปก็คือถ่ายจากฟิล์มหมดเลยนะ เห็นปะ
เนาะเนาะเนาะเพราะว่า tie-in product เมื่อกี้ไง
เนี่ย ความแบบย้อนแสงความแสงเยอะ
ความไม่นี่ด้วยฟิล์มโดนแสงอะ
เออ
เนาะเออ ใส่ดีออนะจ๊ะ
อืมอารมณ์แบบว่า ขอให้ฉันเป็นตัวเองสัก3 วิได้ไหม
อืม
Daydream
อุ้ยก็คือแบบในหน้าฝันอะ
ไม่เป็นเสียงจังหวะเต้นของหัวใจอ่ะ
เออจริงเหรออุ้ย mini heart อารมณ์แบบเหงาเงาเหมือนกันเนาะใช่ไหมให้อารมณ์แบบ
ใช่ เนี่ยเขาบอกว่าฉันขอเป็นตัวเองสัก3 วิไม่อยากให้มันแบบรู้สึกมันยากเกินไปสำหรับฉันอะไรเงี้ยเออเมื่อกี้นะ
อืม
อืม
อืม อารมณ์
ขอไป research หาเนื้อเพลงแป๊บ
แบบ อารมณ์แบบสิ่งที่เราอยากจะไอ้นี่ไหมตอนอดีตอะเหมือนความฝันเราอะไรเงี้ยแต่
ก็คือเหมือนแบบ
ย้อนความหลัง
มันทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไหมเพราะว่าฟัง
นั้นโอเค
beat ฟังดนตรีอะไรเงี้ยแล้วแบบบวกกับ VANNDA นั่งอยู่บนกำแพงใช่ไหมแล้วก็แบบมองท้องฟ้าอารมณ์แบบ
อืม
อยากจะ
ทำไม่ได้
หลบหลบหลีกจากความวุ่นวายในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ อืม
อืม
มาโซ
แต่เหมือนเขาเล่าถึงเขาเลยว่ะ
เออก็น่าจะเรื่องของเขาแหละ
ใช่เขาเล่าตัวเขาใช่เขาเล่าตัวเขา
อืมนานมาแล้วมีเด็กคนหนึ่งที่วิ่งแล้วก็เล่นสนุกไปชอบเสียงร้องเพลงชอบการเล่นใต้สายฝนเหมือนกับเด็กทั่วๆไป
อืม อืม
ชอบที่จะขี่จักรยานไปรอบๆใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาพ่อกับแม่
จักรยาน
แบบไม่อยากให้เขาเป็นห่วงอะไรแบบ
ต้องรบกวนอืม
เออเออไม่อยากรบ่
ใช
อืมไม่รบกวน
กวนไม่รบกวน
อืม
เออไม่รบกวน
He like doing thing alone โอ้ยทำทุกอย่างคนเดียว
ก็คือ
and always pray to go อุ้ยแล้วก็ภาวนาให้แบบโตขึ้นเร็วๆ
อื ม
โตขึ้นเร็วๆ
เพื่อแบบจะเลี้ยงดูแม่อะไรอย่างงี้ป่าวะ
อืม
He doesn't need to care much
เขาไม่ ต้องการที่แบบว่าที่ต้องการดูแลมาก
Because as a child he can just ask his parent for around อันนี้แปลเดียวกันป่าวะเนี่ยใช่
อืม
ใช่
มันมีภาษาอังกฤษภาษา
เดียวกันป่าวเนี่ย
มันแบบ
ไทยที
อ้าว มีภาษาไทยด้วยเหรอ
เอาเหรอมันมีภาษาไทยข้างล่างด้วยเหรอ <laughs> จริง
ใช่
กูก็คืออ่านภาษา
จริง
อ๋อเหรอ
อังกฤษตั้งนาน
จริง
จริง
อีดอกแล้ว
ว่า
ภาษาอังกฤษแล้วหนึ่ง
ก็แปลแล้วก็แปลแล้วก็แปลเหมือนที่ครูอ่านเลยนะประเด็น
นี่ไงไม่ต้องไปสนใจมากเพราะตอนเด็กเขาขอเบี้ยเลี้ยงพ่อแม่ได้
ขอเบี้ยน้อง
อืม
ก็ใช่ใช่ใช่
ตู่ไกลบ้านเหมือนกันเนาะ
ก็คือสามารถแบบ
ใช่ allowance ใช่
ขอเบี้ย
ประมาณว่าเออพ่อแม่ก็คือแบบเลี้ยงดูเราได้อะไรอย่างเงี้ย
ขอเบี้ยพ่อ
เออก็เลยต้อง
ใช่
ต้องการที่แบบจะโตให้เร็วๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะต่อสิอ่ะ
เขาบอกว่าวิ่งเล่น
อ่า
ว่าวไปรอบๆแม่มาดุค่ะแม่มาดุเขากินข้าวเย็น
เออ
เขาก็โดดเรียนเพียงเพื่อปลา
อืม
ประกัดประกัด
เบต้าอันนี้เป็นเกม
กัด
betta fish ไม่เออน่าจะแปลว่าปลากัด
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อกี้มีปลากัด
ปลากะเออเขาบอกว่าแบบแต่ถ้าเปรียบเทียบทั้งหมดกับตอนนี้เนี่ย
อืมอืม
ก็อยากจะกลับไปเป็นเด็ก เนาะ
อุ้ย
ฉันต้องการมีวันหยุดที่เหมาะสมสำหรับตัวเอง
อืม
เนี่ยเขาโตขึ้นแล้วเนาะ
อ่ะ
เหนื่อยเริ่มเหนื่อยแล้ว
จริงเรารู้สึกเลยว่าแบบ VANNDA นะที่ดูนะเขาน่าจะประมาณ25 26 27อะไรแบบเนี้ยก็คือเนี่ย
อืม
เหมือนเราอะเนาะเราก็ประมาณเนี่ย30อะไรเงี้ยเนาะเราก็รู้สึกว่าเออจริงเนาะคือจะบอกว่าเนี่ยความรู้สึกเนี้ยมันต้องแบบคนที่ใช้ชีวิตมานิดนึงก่อนอะที่จะรู้สึกว่าเออแบบเอออยากกลับไปเป็นเด็กว่ะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม เออ ใช่ตอนเด็กอะอยากรีบโตอยากจะแบบอยากจะใช้ชีวิตอยากจะใช้ชีวิตเอง
จริงเลย ใช่
ใช่ใช่ใช่
อะไรเงี้ย ไม่ต้องขอตังค์พ่อกับแม่ทุกวันอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้เป็นไงล่ะ
อืม
ใช้ชีวิตเอง
แรงแต่เมื่อกี้เหมือนที่พี่ว่านบอกปะว่าแบบเขาเอาเรื่องตัวเองเออเราว่าเออน่าจะใช่นะเขาเรื่องตัวเองมาเขียนอะ
รู้รสชาติ
ใช่แล้วเขาบอกว่าอยากมีคู่แท้เป็นของตัวเองอยากมีครอบครัวเล็กๆแล้วก็ไม่อยากอวด
เออ
อยากเปิดใจและเรียนรู้ที่จะ
เออ
ที่จะเรียนรู้ตัวเองมากขึ้น
รู้จักตัวเองมากขึ้น
อืม
ฉันควรฟังใคร
แล้วฉันควรฟังใคร หัวใจหรือหัวฉัน อืม
เราจะทำตามความถูกต้องหรือว่าเราจะทำตามห
อ่ะ จะ อ่ะ
เอัอเพราะว่าทุกอย่างมัน
วใจของเรา
หัวใจกับหัวของฉัน
มาจากสมอง
เขาบอกว่าฉันเนี่ยกำลังแก้ปัญหาในขณะนี้แล้วก็นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกเนาะเหมือนโดนวางยาพิษเหมือนหนูที่ตกบ่อแพ้อย่างกับเล่นจักรยานก็คือเหมือน
อืม
เล่นเกมตอนเด็กอะเนาะเขาบอกว่าฉันเห็นบางคนก็มีความสุขเนาะตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้พ่อของฉันเนี่ยเคยบอกฉันว่าปู่ก็สุขใจจนผมหงอกขึ้นทุกทีแล้วฉันก็หันหลังกลับและถามตัวเองว่าควรมีความสุขยังไงฉันจะทำยังไงฉันควรทำอย่างไรดี
อืม ม
อะไรอย่างนี้มันก็ตั้งคำถามกับตัวเองนะว่าแบบฉันจะหาความสุขได้ยังไงจากไหนอะไรอย่างนี้เนาะเด็กที่เคยเล่นว่าวก็จะเข้าใจความหมายของการสูญเสียว่าวไป
ได้อย่างไรอืม เออ จริง
ก็คือจะมีฉากหนึ่งเนาะที่ว่าแบบร่วงตกลงไปเลยเด็กที่เคยเล่นลูกขนไก่เนี่ยก็จะได้รู้รสรัก
อืม
อันนี้น่าจะ
แปลว่าอะไรนะ อันนี้แปลว่าอะไรนะ
เออ
Shuttlecock ไม่รู้อะ
ภาษาอังกฤษมันใช้คำว่าอะไรอะ
Taste of Love
อารมณ์แบบว่าน่าจะสนุกกับการเล่นแล้วเปล่าทำให้รู้สึกว่าฉันรักกับการเล่นตรงนี้แล้วเปล่า
อืม อืมน่าจะใช่
อ่าอาจจะเป็นไปได้
เด็กที่เคยเล่นทรายเนี่ยและสิ่งสกปรกก็จะเข้าใจความรู้สึกของชีวิตในชนบท
ชีวิตในชนบท
อืม
เด็กที่ยากจนก็จะเข้าใจความหมายของการให้ตอนนี้เนี่ยฉันโตแล้วแต่เต็มไปด้วยการคิดมากเนาะ overthinking ในภาษาอังกฤษ
อืม อ่า
อืม
ฉันคิดว่าฉันเนี่ยจะดีขึ้นเมื่อฉันโตขึ้น
อ่า
แต่ดูเหมือนว่าหัวเนี่ยจะก้าวไปข้างหน้าไม่ได้เหลือเพียงอากาศที่แทบหายใจไม่ออก
ก็
ฉันเคยมีความฝันมากมายตอนที่ฉันยังเด็ก
อ่า
อยากจะว่ายน้ำเต็มสระอยากจะเป็นผู้พิพากษาที่ซื่อสัตย์ ไม่ใช่คนที่นอกใจ ฉันอยากเป็นเด็กที่ไม่ใช่VANNDA
อุ้ย
อันนี้ก็เป็นความรู้สึกที่อาจจะแบบ เหนื่อยมากๆเนาะจนไม่อยากเป็นตัวเองอะเนาะปะ
เออ
ใช่
เนาะแล้วก็
อยากหลบไปจากตัวเองสักพักอะอยากไม่เป็นตัวเองสัก
ใช่
อืม
พักหนึ่งอะ
ใช่ใช่
อืมเมื่อกี้ที่พี่บอกว่ายน้ำเหมือนเขาบอกถ้าเป็นภาษาอังกฤษประมาณว่าแบบอยากว่ายในสระที่มันแบบเงินเต็มสระแล้วแบบเอออะไรเงี้ย
มีเงินใช่ไหมแคช จริงๆเข้าใจนะเพราะว่าพวกเราคนก็จะมีความรู้สึกช่วงหนึ่งเนาะที่เราเหนื่อยกับตัวเองมากๆอ่ะ
อ่ะปันอืม
เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากเป็นตัวเองเลยขอลาออกจากการเป็นตัวเองสักแป๊บอะไรเงี้ยเราก็จะ
อืม
ไอ
มีแบบประโยคนี้ขึ้นมา
เออ
นี่เข้าใจนะว่าทำไมเขาบอกว่าเออไม่ได้อยากจะเป็นVANNDAอะไรเงี้ยเพราะว่าคือจริงๆอ่ะถึงคนที่จะเป็นนักร้องหรือเป็นดาราแล้วแต่อะคือเขาทำงานหนักมากเลยนะรู้คือหนึ่งเขาต้องซ้อมต้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือไม่ใช่แบบเหมือนเราดูด้านเดียวเนาะเราก็ดันนึกว่าแบบเขาแบบเขารวยเขา
เหมือนกัน
เห็นที่แบบว่า
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ออกจาก ออกหน้าเวทีแล้วออกมาแบบ
ใช่ใช่แต่จริงๆแล้วแบบ
ในแบบที่เขาอยากให้เราเห็น
อืมแต่จริงๆแล้วเฮ้ยเขาก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คือมันเหมือนกับเขาอะไม่ได้ถือแค่ความที่เขาเป็นตัวเขานะเขาถือเหมือนความคาดหวังของทุกๆคนอะ
ทุกคนใช่
ทุกคนที่แบบ อยากเห็นเขามีผลงานที่ดีเป็นแบบนี้เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยเหมือนเขาถือทุกๆอย่างไว้อะมันก็เลยกลายเป็นความกดดันของเขาด้วยว่าเขาอะกลัวกลัวความผิดหวังอะเออมันเป็นความแบบยิ่งมีชื่อเสียงมาเท่าไหร่ก็ยิ่งกลัวมากขึ้นเท่านั้น
เป็นแบบนี้ เออ อืมอืมอืม จริง
เหมือนเขาเป็นความหวังของประเทศเขาด้วยนะเขาเป็นความหวังของแคนเบเดียแล้วเขากลัวว่าวันหนึ่งเขาจะทำให้ทุกคนผิดหวัง
อ่าอ่าอ่า อืม
หรือเปล่าถ้าวันหนึ่งเขา
ใช่
เออเออเราว่า
ทำไม่ดีอ่ะเออ
มันเป็นมัน
เราว่าอย่างนั้น
มันก็จะแบบเป็นความกดดันแบบเนี้ย
เออมัน เนาะ มันเป็นความกลัวในหัวใจอะถึงแบบถึงจะหนีมันไปอะเราก็เหมือนมันหนีไม่พ้นเหมือนกันนะเหมือนบางครั้งเราก็หยุดความคิดให้เรานึกถึงวันนั้นไม่ได้ถึงแม้มันอาจจะมาจริงหรือมันอาจจะไม่มาจริงก็ตามอะไรเงี้ยแต่มันเป็นแบบ
ใช่ใช่ ไม่ได้ อืม
อืม
ส่วนลึกส่วนลึกที่มันฝังอยู่อะเออ
ใช่ ใช่ใช่
แต่จริงๆก็อยากจะบอกแบบแฟนคลับหรือใครก็ตามที่สนับสนุนแบบคนที่เราสนชอบอยู่เนาะก็
เออ
ศิลปินที่เราชื่นชอบอยู่เนี่ยเขาก็เป็นคนเหมือนเราคนหนึ่งเนาะ
อืม
ก็อาจจะมีความผิดพลาดกันได้อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
ก็อยากจะมองมุมนี้เช่นกันไม่ใช่ว่าเขาอยู่บนสื่อแล้วเขาจะต้องแบบ
ใช่
perfect ทุกอย่างมันก็ไม่ใช่เหมือนกันแล้วก็ท่อนสุดท้ายเนี่ยก็เขาร้องซ้ำๆนะว่าแบบก็คือได้โปรดให้ฉันเป็นตัวเองสัก3วิอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ฉันไม่อยากฝืนตัวเองมากไปกว่านี้อีกแล้วเนาะได้โปรดให้
อืม
อืม
ฉันดูแลตัวเองต่อจากนี้ไป
อืม จริง
อืม
เนี่ยพออ่านมาถึงท่อนนี้แล้วแบบมันรู้สึกมันดาวมากเลยนะ
จริงอุ้ยแล้วบวกกับ
ใช่
ใช่
อืม
เรากลัวว่าแบบVANNDA เขาจะมีความรู้สึกอย่างนี้ตอนที่ทำเพลงนี้หรือเปล่าอ่ะ
อืมเราว่าอาจจะตอนเขียนเพลงเนาะ ตอนแล้วเห็น
ใช
อืม่
ที่นึกถึงที่นั่งบนกำแพงอะแล้วแบบมองท้องฟ้าแบบเฮ้ยพอมาแปลจบอะ
อืม
เฮ้ยมันรู้สึกแบบว่าเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆอะ
หมายถึงว่าเพลงนี้เนี่ยแอบรู้สึกว่าเขาก็พยายามเล่าเรื่องราวเนาะที่แบบเกิดขึ้นจริงๆกับตัวเองหรือสิ่งที่เขาเคยเกิดมาหรือแบบแม้แต่เราที่ไม่ใช่ศิลปินเราก็มีอะไรที่มัน
ใช่
อืม
เกิดแบบนี้เช่นกันอะไรเงี้ย
ก็คือบางทีเขาอะไม่ได้อยากเป็นVANNDAที่แบบเก่งต่อหน้าทุกคนหรอกแต่ว่าเขาอะก็คือเป็นVANNDAในอีกมุมหนึ่งที่อ่อนแอเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็อยากให้ทุกคนอะยอมรับในตัวเขาที่เป็นแบบนั้นเหมือนกันมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่คนละคนอะจริงๆมันคือคนเดียวกันเนาะ
อืม อืม อืม
คนเดียวกันใช่
ที่ใช่ที่แบบทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเขาจะเป็นแบบร้องไห้อยู่หรือยิ้มอยู่อันนั้นน่ะก็คือตัวเขาก็คือมันอยากให้ทุกคนยอมรับเขาในจุดๆนี้เนาะว่าเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่แบบ
อืม
โชว์ความอ่อนแอหรืออะไรอ่ะจริงๆการที่เขากล้าพูดเนี้ยมันเข้มแข็งมากเลยนะการที่เขาเอาแบบ
ใช่ อืม
อืม
เอาส่วนที่แบบอ่อนไหวของเขาที่สุดอะมาบอกทุกคนอะไรเงี้ยมันคือความกล้าหาญอะ
มาน้อง อืม ใช่
จริงก่อนจบเนาะก็เมื่อกี้ที่เราอ่านเนื้อเพลงทั้งหมดเนาะที่แปลเป็นภาษาไทยเนี่ยก็ต้องขอบคุณ
ค่ะ
thailyricforyou.blogspot
อ่าบ็อกซ์บอทใช่
อ่านไงไม่รู้เนาะ .com โอเคเนาะก็เนาะเราก็จะสนับสนุนVANNDAกันต่อไปเนาะแล้วก็หลายๆเพลงที่เราได้reaction
ค่ะ
ไปแล้วเนาะใครที่ยังไม่เคยดูก็สามารถไปดูได้เลยเนาะที่เราทำกันมาหลังจากที่ติดตามVANNDAเสร็จเรียบร้อยแล้วที่สำคัญอย่าลืมติดตามพวกเราจ้ะทั้ง4ช่องทางเลยเนาะก็คือมี YouTube
ช่องทางนะคะ YouTube Facebook TikTok แล้วก็
ว่าไป
Twitter ค่ะ
ค่ะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะ เราจะแห่มาดูแห่มาเมาส์แห่มากินแห่มาเล่นหรือว่าแห่มาเล่าอะไรนะคะ ก็อย่าลืมติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
บ๊ายบาย
บุยบุย ฉันควรฟังใคร
แล้วฉันควรฟังใครหัวใจหรือหัวฉัน
ไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้
ค่ะ
อ่ะ
ขอแนะนำหนังสือเล่มหนึ่ง
สาระมา
ก็คือหนังสือเล่มนี้มันชื่อว่า
เออ
Into the Magic Shop มันจะเป็นเกี่ยวกับ
อืม
ประสาทศัลยแพทย์คนหนึ่งที่แบบเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบไม่มีอะไรเลยแล้วไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่สอนให้เขารู้จักแบบความคิดในหัวของเขาอ่ะแต่บอกว่าเล่มนี้มันเป็นหนังสือที่ดีที่ว่ามันเป็นหนังสือแนวจิตวิทยาที่อันนี้คือแนะนำเพื่อนนั่นเอง
อืม